โอ้สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับเรามาดูครับกับหุ่นตัวพิเศษจาก Don Brother กันนะครับนั่นคือนี่เลยครับ Black Onitaijin Murasame นั่นเองนะผมหรือก็คือร่างหุ่นยนต์ของ Don Murasame ที่มีการใช้ในเรื่องนั่นเองนะครับโดยกล่องนี้ครับเป็นกล่อง P-Bandai นะครับที่ทำการเปลี่ยนสีของ don onitaijin ให้กลายเป็นสีดำสลับทองในรูปแบบนี้แล้วก็มี part พิเศษประจำกล่องมาให้นั่นเองนะครับซึ่งกล่องนี้จะเป็นบางนั้นเรามาทำการรีวิวกันเลยดีกว่าโอเคพอฉันมาดูกล่องกันก่อนนะผมกับ นี่เลยครับ Deluxe นะครับ Black Onitaijin Murasame นั่นเองนะครับโดยหน้ากล่องฝั่งนี้นะครับจะเห็นว่าเป็นหน้ากล่องเดียวกับตัว don onitaijin นะครับแต่ว่าหน้ากล่องจะเห็นนะครับว่าเปลี่ยนสีจากสีปกติครับให้กลายเป็นสีดำสลับทองเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับซึ่งก็จะเห็นเลยครับว่าให้ feel เนี่ยต่างกับตัวปกติมากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้นะส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นหน้าของ Don Murasame นะครับแล้วก็ Black Onitaijin Murasame นั่นเองนะผมจะเห็นนะครับว่าตอนที่แปลงร่างเสร็จสมบูรณ์แล้วเนี่ยก็จะมี part ที่เปลี่ยนไปก็คือ part ส่วนของที่เป็น part หน้าอกแล้วก็ part ของหน้ากากนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนาะโอเคทีนี้เรามาดูของข้างในกันดีกว่านะครับ ของข้างในครับผมให้หุ่นมาทั้งหมด 5 ตัวแล้วก็ part พิเศษนะครับก็จะเห็นว่านะครับจะมีส่วนที่เป็น Black Robotaro ก็คือตัวหลักในการประกอบร่างนะครับแล้วก็จะมี 4 ตัวข้างๆตรงนี้นะครับซึ่งหุ่น 4 ตัวตรงนี้นะครับเป็นหุ่นที่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ได้มีการระบุชื่อไว้นะครับแต่ถ้าเกิดเราพูดกันแบบง่ายก็จะเป็น Black Inu Robo นะครับ Black Kiji Robo Black Oni Robo แล้วก็ Black Saru Robo นั่นเองนะครับโดยในกล่องนี้เนี่ยครับนอกจากของที่เป็นหุ่นตัวปกตินะครับจะมี part พิเศษมาให้นะครับอย่างแรกครับจะเป็นมือนะครับผมรูปแบบกลางนะครับซึ่งสามารถขยับแบบนี้ได้นะครับตอนที่ประกอบร่างเสร็จแล้วนะครับโดยมือนี้นะครับตอนแรกที่ให้มาเลยก็คือจะเป็นมือนะครับที่ให้มาในเซตของตัว don onitaijin แบบ P-Bandai ที่เป็นตัว upgrade part นะครับคือจะให้มือแบบกลางมาให้นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้ซึ่งกล่องนี้เนี่ยก็ให้มือตัวนั้นมาด้วยแต่เป็นมือแบบสำหรับการติดให้กับ Black Onitaijin นั่นเองนะครับแล้วก็จะมี part หลังจากที่ประกอบร่างเสร็จแล้วใช้ในการแปลงร่างก็จะเป็น part ส่วนของหน้ากากนะครับแล้วก็หน้าอกของตัวมุราสเมะนะครับเป็นในรูปแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีดาบมาให้นะครับซึ่งเป็นดาบอาวุธประจำตัวของร่างนี้ครับคือดาบที่มีชื่อว่า Soul Shark Sword นั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้โอเคทีนี้เรามาดูของแต่ตัวกันแบบชัดๆกันดีกว่านะครับซึ่งผมต้องบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะครับยกเว้นตัว Black Robotaro นะครับทุกตัวคือตัวที่ทำการเปลี่ยนสีอย่างเดียวหมดนะครับมาดูกับอินุก่อนดีกว่านะครับเห็นนะครับว่าอินุก็ อย่างแรกเลยเนี่ยโทนสีดำหุ่นตัวนี้ครับมันถูกเปลี่ยนไปนะครับผมแล้วก็สังเกตเลยคือทุกตัวเนี่ยครับลายตรงนี้จะเป็นสีทองหมดนะครับรวมถึงหน้ากากตรงนี้ก็จะเป็นหน้ากากสีแดงด้วยนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับซึ่งเล่นก็คือเหมือนเดิมทั้งหมดนะครับโดยนี้ต้องบอกก่อนว่าหุ่น 5 ตัวนี้เลยนะครับในเรื่องไม่เคยทำการต่อสู้นะครับเปิดมากี่ทีคือประกอบร่างอย่างเดียวนะครับถัดไปนะครับตัว ซารูบาเดอร์นะครับก็เหมือนกันนะครับเปลี่ยนเป็นสีดำสลับทองแล้วก็หน้ากากเปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวคิจินะครับซึ่งคิจิเนี่ยผมชอบเป็นพิเศษเลยเนื่องจากว่าจะเห็นนะครับว่ามันถูกเปลี่ยนแม้กระทั่งตัวที่เป็น clear part นะครับซึ่งบอกว่าคิจิแปลงแล้วเนี่ยค่อนข้างสวยทีเดียวนั่นเองนะครับผมเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ดาบตรงนี้เนี่ยลายกลายเป็นสีทองนั่นเองนะครับกับถ้าเกิดสังเกตกันดีแล้วครับจะเห็นนะครับว่าหุ่นตัวนี้เลยนะครับ part สีแต่ละสีเนี่ยครับมันเป็นสีดำที่เป็นคนละเฉดกันด้วยนะครับซึ่งต้องบอกว่าค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับเป็นแบบนี้เนอะแล้วก็ถัดไปนะครับ โอนิซิสเตอร์นะครับก็เห็นว่าตรงนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนตรงที่ว่าสีของตัว body นะครับถูกเปลี่ยนเป็นสีดำออกเขียวนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับกับตัวของ Black Robotaro นะครับซึ่ง Black Robotaro เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมถอด part ตรงนี้ออกก่อนกันมันหลุดนะครับ Black Robotaro เนี่ยเป็นตัวที่นอกจากสีจะถูกเปลี่ยนแล้วเนี่ยครับยังมีลูกเล่นที่ถูกใส่เข้าไปเพิ่มด้วยเช่นกันนั่นเองแล้วผมแต่ว่าต้องบอกว่าสีเนี่ยถือว่าผมชอบมากกับสีของเซตนี้นะครับเป็นในรูปแบบนี้นะข้างหน้าข้างหลังนะครับซึ่งดำสวยงามมากเลยนะครับทีนี้จุดที่เปลี่ยนไปนะครับมีทั้งหมด2จุดด้วยกันซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าตัวนี้เนี่ยครับไม่ได้ base มาจากไม่ได้ทำมาจากโมเดลเดียวกับตัวของดอนโรโบทาโร่ปกตินะครับแต่จะมาในเวอร์ชั่นของดอนโรโบทาโร่ P-Bandai ซึ่งถูกเพิ่มในเรื่องของจุดขยับเข้ามานะครับซึ่งเป็นเซตเดียวกับที่แถมในมือนี้มานะครับโดยจุดที่เปลี่ยนไปอย่างแรกครับจะเป็นจุดของตัวที่เป็นเอวอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนะคือ เอวนะครับจะไม่ใช่จอยแบบใช้คำว่าอะไรดีจะไม่ใช่จอยตัวล็อกแล้วนะครับและเราสามารถหมุนได้แบบเต็มที่อย่างง่ายดายเลยนะครับจะเป็นแบบนี้เนาะแล้วก็จุดที่2ที่เปลี่ยนไปคือจุดของกระโปรงหน้าคือกระโปรงหน้าครับสามารถเปิดได้นะครับแต่กระโปรงหลังกับข้างๆเปิดไม่ได้ทำให้ตัวนี้ครับเราสามารถ เตะไปข้างหน้าในรูปแบบนี้ได้นั่นเองนะครับผมซึ่งทำให้เวลาที่ประกอบร่างเสร็จแล้วเนี่ยมีจุดขยับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ว่าจะเห็นนะครับว่าอีกจุดหนึ่งที่ต่างกันเลยคือส่วนของกระโปรงหลังตรงนี้จะไม่มีจอยสำหรับการติด part นะครับเนื่องจากว่าการที่หุ่นตัวนี้ครับมันเปิดกระโปรงหน้าได้ทำให้เวลาประกอบร่างใหญ่เช่นเป็นตัวของโทราโดราโอนิไทจินนะครับหุ่นจะไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับผมก็เลยไม่เขาก็เลยเอาตรงนี้ออกไปไม่ให้สามารถประกอบร่างได้นั่นเองนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วถามว่าประกอบร่างได้ไหมประกอบร่างได้แต่ว่าต้องระวังมากเพราะว่าหุ่นมันสามารถล้มและหักได้เลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะโอเคเพราะงั้นนะครับ เราดูสีของแต่ละตัว detail แต่ละตัวไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามาทำการประกอบร่างกันดีกว่านะครับให้กลายเป็น Black Onitaijin Murasame นะครับโอเคมาเริ่มจากส่วนที่ง่ายสุดก่อนคือส่วนของขาก็คืออินุแล้วก็โอนินะครับวิธีการแปลงร่างครับเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับอินุพับ แบบนี้ชึบชึบ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกับขา ขาซ้ายนะครับแล้วก็ถัดไปโอนินะครับโอนิซิสเตอร์เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับดันแบบนี้หมุนหัวนะครับกดลงมากดลงนะครับ พับแขนกดเข้าไปกดข้างหน้าให้แน่นนะครับดึงตรงนี้พับตรงนี้ลงเสร็จแล้วประกอบตัวขาด้านขวานะครับผมโอเควางไว้ก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปตัวของ แบ็คโรโบทาโร่นะครับ เดี๋ยวผมเอาซารุกับคิจิออกก่อนดีกว่านะครับ เพื่อความชัวร์เนอะเดี๋ยวมันหล่นนะครับโอเคเมื่อกี้ผมถอดหน้ากากตรงนี้ออกไปแล้วจริงมันต้องถอดออกก่อนนะครับ ก็ถอดไปแล้วก็พับตรงนี้ครับชึบชึบ แบบนี้นะครับ แล้วก็พับ หน้าอกลงขาลงนะครับ ดึง body ขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ส่วนขาเข้าไปนะครับสองฝั่ง แบบนี้นะครับชึบโอเค ผมขอวางแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ ทีนี้ถัดไปส่วนของตัวที่เป็นซารุนะครับเหมือนเดิม ถอด body part ตรงกลางออกตรงที่เป็น part กล้ามเนอะแล้วก็นำมาใส่เข้าไปที่หุ่น แบบนี้นะครับวางไว้ก่อน ผมกลัวมันหล่นไม่ใช่อะไรนะครับ P-Bandai มันแพงนะครับ แล้วก็ซารุนะครับพับแบบนี้นะครับ ง้าง body ออกนะครับผมพับขาขึ้นเล็กน้อยนะครับ แล้วก็กางมือออกแบบนี้นะครับผมเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ถัดไปส่วนตัวที่เป็นคิจินะครับคิจิทำการดึง part ดาบออกซึ่ง แน่นเหมือนตัวเดิมนะครับง้างตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็โอเคฝั่งนี้ใส่แบบนี้ชึบ ฝั่งนี้ใส่แบบนี้ ครับผม แล้วก็คิจินะครับตรง จับตรงนี้ แล้วก็ค่อยๆบิดออกนะครับ ตรงนี้พับเข้าด้วยกัน แล้วก็ ประกบเข้าไป ดันตรงนี้ลง พับตรงนี้ลง ดันหัวขึ้นแล้วก็ ใส่ โอเคได้แล้วนะครับมันไม่ลงล็อกนิดนึง แล้วก็ถัดไป คิจิฝั่งนี้นะครับ พับตรงนี้พับหัวลงตรงนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ประกบแบบนี้นะครับ พับตรงนี้ลง ก็ ใส่เข้าไปนะครับจากนั้นทำการ พับแขนตรงนี้ลงแล้วก็ดันหุ่นลงชึบ ตรงนี้จะเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ใส่หมวกลงไปนะครับ แบบนี้เท่านี้ครับ Black Onitaijin ในเวอร์ชั่นตอนที่ยังไม่ใช่ Murasame ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งมาดูหุ่นแบบทั้งตัวกันนะครับเดี๋ยวค่อยดูโหมดถัดไปนะก็จะเป็นในลักษณะนี้เลยนะครับซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าอย่างแรกนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันทำให้ผมนึกถึงหุ่นเซนไตตัวสีพิเศษตอนเด็กๆนะครับคือมันจะมีหุ่นเซนไตแบบตัวสีพิเศษที่เป็นสีดำสีอะไรแบบนี้ออกมานะครับซึ่งมันเท่มากแล้วก็ดูอลังการมากนะครับซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัวที่เปลี่ยนสีแล้วเนี่ยให้ feel แบบเป็นหุ่นตัวร้ายนะครับแล้วก็สวยงามจริงๆเท่จริงๆนะครับผมกับตัวนี้นั่นเองนะครับผมเป็นแบบนี้เนอะทีนี้ เดี๋ยวเราเอามาเทียบกับตัวปกติก่อนดีกว่านะครับก่อนจะไปโหมดถัดไปเนอะซึ่งกับเทียบกับตัวปกติครับก็จะเห็นนะครับว่า สักครู่หนึ่งนะครับขามัน โอเค เอ๊ะทำไมขาไม่ได้รอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเควางแบบนี้เลยแล้วกัน ชุบชุบ ซึ่งก็จะเห็นนะครับว่า 2 ตัวนี้นะครับพ่อยืนคู่กันเรียบร้อยแล้วเนี่ยถึงมันจะไม่เห็นหน้าตัวนี้ก็เหอะจะเห็นนะครับว่าเป็นตัวที่ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ feel ที่มันออกมาเนี่ยค่อนข้างต่างกันชัดเจนเลยนะครับหุ่นของขบวนการเซนไตปกติกับหุ่นของขบวนการเซนไตตัว dark นั่นเองนะผมจะเป็นในรูปแบบนะครับซึ่งบอกครับว่า เป็นอะไรที่ผมชอบอะไรแบบนี้มากคือมันเท่แล้วมันดู contrast กันมากเลยนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะเดี๋ยวทีนี้เก็บตัวเก่าไปก่อนนะครับ ทีนี้ อันนี้เนี่ยคือโหมดปกตินะครับเราจะมาแปลงเป็นโหมดของมุราสเมะกันนะครับซึ่งวิธีการแปลงครับอย่างแรกถอด part สองอันนี้ออกนะครับซึ่งสองอันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ใช้นะครับเพราะงั้นเก็บไปแล้วก็ดึง ดาบออกนะครับ เดี๋ยว มันดึงยากนิดนึงโอเค ฝั่งหนึ่งเรียบร้อยนะครับอีกฝั่งหนึ่ง ชุบเรียบร้อยนะครับผม แบบนี้ทีนี้นะครับสิ่งที่ทำการเปลี่ยนนะครับอย่างแรกเลย part หน้าอกนะครับเอาตรงนี้ใส่เข้าไปนะครับ ซึ่ง part จะค่อนข้างใหญ่เพราะงั้นก็จะใส่ยากนิดหนึ่งนะครับชึบแบบนี้แล้วก็ส่วนหัวนะครับทำการประกบ part นี้เข้าไปนะครับแบบนี้ เท่านี้ครับก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับกับ Black Onitaijin Murasame นั่นเองนะผมซึ่ง ต้องบอกเลยครับว่าพอเปลี่ยนหน้าอกกับหน้ากากแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าสีมันจะดูสดใสตรงกลางไปนิดเนื้อแต่มันเปลี่ยนเป็นคนละตัวอย่างชัดเจนเลยนั่นเองนะผมคือมันได้ความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นหุ่นเซนไตที่ base มาจากหุ่นตัวเอกนี่แหละแต่ว่าเปลี่ยนปีกในรูปแบบหนึ่งแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะโดยอาวุธของร่างนี้ก็จะเป็นเจ้าดาบนี้เลยครับ เซาชาร์กสอดนะครับที่บอกไปก่อนหน้านี้ซึ่ง จากมุมนี้มันก็ ใส่ยากนิดนึงนะครับชึบหนึ่งข้างเรียบร้อยนะครับผมอีกข้างหนึ่ง ครับ สักครู่หนึ่งนะครับจาก โอเค ได้แล้วนะครับ ไม่ได้สิ มันไม่ตรงเท่าไหร่โอเคได้แล้วนะครับเท่านี้ก็เป็นการถืออาวุธเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมกับในร่างนี้นะครับซึ่งบอกมาเลยครับว่าพอถืออาวุธแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะแตกต่างชัดเจนไปเนื่องจากว่าจะเห็นว่าอาวุธเนี่ยมันต่างกับตัวปกตินั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะโอเคที่นี่ครับถามว่าในร่างนี้ของดอนมุราซาเมะสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับผมอย่างแรกมาดูจุดขยับกันก่อนดีกว่าละกันนะครับจุดขยับเหมือนกับตัวดอนโอนิไทจินทุกอย่างเลยนะครับหน้าหัวสามารถหมุนได้เต็มที่นะครับผมแขนนะครับ ยกขึ้นยกลงได้นะครับผมดันปีออกแล้วไปข้างๆได้นะครับขยับหมุนแบบนี้ได้เต็มที่นะครับข้อมือสามารถหมุนได้นั่นเองนะผมเพราะฉะนั้นการ action ท่าต่างของส่วนบนก็ถือว่าได้เหมือนเดิมเลยนะครับ ตัวเอวสามารถบิดได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องบอกว่าเอวตรงนี้เนี่ยมันบิดง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นการ action ท่าของส่วนเอวก็จะดูดีขึ้นด้วยเช่นกันนะครับผมถัดไปส่วนขานะครับข้างหลังได้เหมือนเดิมนะครับทีนี้จุดเปลี่ยนเลยคือข้างหน้านะครับ เราสามารถ ทำท่าหุ่นตัวนี้เนี่ยเหมือนกับกำลังพุ่งไปข้างหน้าในรูปแบบนี้ได้นั่นเองนะผมซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นท่าที่ตัวเก่าเนี่ยถ้าเกิดไม่มี part P-Bandai จะไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะนอกครับว่าหุ่นตัวนี้นะครับนอกจากว่ามันจะสีเนี่ยดูต่างตัวเดิมแล้วครับเรื่องของจุดขยับก็ยังต่างด้วยเช่นกันนะครับก็บอกว่าเป็น P-Bandai ที่ส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างคุ้มค่าแล้วก็ดูดีมากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นแบบนี้เนอะโอเคทีนี้นะครับ เรื่องของความสามารถของร่างนี้นะครับ อย่างแรกครับเลยคือร่างนี้ครับเป็นร่างแปลงของดอนมุราซาเมะนะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของดอนมุราซาเมะเนี่ยในเรื่องก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนักรบที่แข็งแกร่งมากๆอยู่แล้วคนหนึ่งเลยนะครับผมที่ต้องบอกก่อนว่าเก่งเนี่ยแทบจะเทียบเท่ากับว่า ใช้คำว่าอะไรดีล่ะ คือ Don Brothers ทั้งทีมเนี่ยครับมีคนสู้ดอนมุราซาเมะได้เพียงแค่ 2 คนก็คือตัวของจิโร่แล้วก็ทาโร่นั่นเองนะครับผมที่เหลือคือไม่สามารถสู้กับดอนมุราซาเมะได้เลยนะครับเป็นตัวละครที่ถือว่าพลังสูงมากๆเลยนะครับทีนี้พอเขาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับอย่างแรกเลยคือค่า status ทุกอย่างเนี่ยเท่ากับตัวของ don onitaijin ทุกอย่างนะครับแต่มีประเด็นอย่างหนึ่งครับก็คือดอนมุราซาเมะนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นค่าพลังเท่ากันนะแต่สามารถสู้กับโทราโดระโอนิไทจินได้เลยนะครับซึ่งเราบอกเลยครับว่าถึงแม้พลังมันจะต่างกันมากเนี่ยแต่ด้วยฝีมือและความสามารถของดอนมุราซาเมะครับทำให้2คนนี้ครับสู้กันอย่างสูสีมากเลยนะครับที่สำคัญเลยครับคือ เมื่อดอนมุราซาเมะนะครับแพ้ในการต่อสู้ครั้งแรกไปนะครับกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งดอนมุราซาเมะในร่างของ Black Onitaijin Murasame นะครับแข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิมนะครับสามารถตอบโต้ได้บ้างสามารถสู้ได้บ้างนั่นแปลว่าในร่างนี้ของดอนมุราซาเมะนะครับยิ่งเขามีการต่อสู้นานเท่าไหร่หนักเท่าไหร่ครับก็จะยิ่งมีความสามารถในการต่อสู้เพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆเท่านั้นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับที่สำคัญเลยคือจริงๆแล้วนะครับในหุ่นตัวนี้นะครับเขาจะมีอีกร่างหนึ่งนะครับเป็นหน้าของดอนมุราซาเมะที่มาจากโลกอนาคตนะครับซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือจุดของตัวที่เป็นหน้ากากกับ หน้าอกตรงนี้นะครับสีชมพูจะถูกเปลี่ยนเป็นสีทองนั่นเองนะครับผมจะมีจุดต่างแค่นี้ซึ่ง part นั้นเนี่ยให้มากับเวอร์ชันมินิพลาเวอร์ชันนี้ไม่ได้ให้มานั่นเองนะครับผมเป็นอย่างนี้เนอะทีนี้ส่วนเรื่องของท่าไม้ตายนะครับท่าไม้ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยมีทั้งหมด2ท่าด้วยกันนะครับท่าแรกเนี่ยครับเป็นท่าที่ ทำการชาร์จพลังที่หน้าอกแล้วก็ยิงเป็นแสงออกไปนะครับผมท่านี้ร่างนี้สามารถใช้ได้นะครับแล้วก็อีก ร่างอนาคตก็สามารถใช้ด้วยเช่นกันนะครับก็อีกท่าหนึ่งนะครับเป็นท่าที่เราต้องบอกว่าทำในร่างนี้ทำไม่ได้นะครับคือของกล่องนี้ทำไม่ได้ก็คือมุราซาเมะครับทำการแยกดาบตัวนี้นะครับคือ ดาบที่อะไรนะเซาชาร์สอดนะครับออกเป็นทั้งหมด 6 เล่มด้วยกันนะครับและใช้ 6 เล่มนะครับในการพุ่งโจมตีฝ่ายพร้อมกันนั่นเองนะผมพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเราอยากทำท่านั้นครับเราซื้อกล่องนี้ทั้งหมด 3 กล่องนะครับหรือไม่ก็เอา part นี้เนี่ยไปทำเองเพิ่มนะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ต้องบอกครับว่าก็คือ ในเรื่องความสามารถนะครับดอนมุราซาเมะเนี่ยถึงแม้ว่าจะแข็งแกร่งขนาดไหนก็ตามนะครับผมเนี่ยตัวเขาเนอะแต่ในเรื่องต้องบอกครับว่าเขาไม่เคยเอาชนะ don onitaijin ได้สักครั้งเลยนะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่แบบอัดอีกฝ่ายล้มไปแล้วสุดท้ายก็คือพลิกสถานการณ์กลับมาแพ้ตัวเองกลับมาแพ้นั่นเองนะผมจะเป็นแบบนี้นะครับต่อว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเล็กน้อยที่เป็นหุ่นด้านมืดในเซนไตนะครับที่ปกติเนี่ยจะชนะหุ่นตัวเอกสักรอบ2รอบไม่เห็นแต่ว่าตัวนี้เนี่ยว่าไม่เคยชนะเลยสักครั้งเลยนั่นเองนะแต่ว่าเป็นหุ่นที่ ดีไซน์เนี่ยครับถือว่ามันจะ base มาตัวปกติเหมือนกันนะ แต่ความสวยงามของมันเนี่ยครับไม่ธรรมดามากเลยครับถือว่าค่อนข้างเท่มากเลยนั่นเองนะครับผมจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ เลยบอกอีกอย่างหนึ่งไปนะครับคือถ้าเกิดจำกันได้นะครับ ตอนที่ดอนบราเดอร์ฉายเนอะ ต้องบอกกันว่าเหมือนกับโตเอะเนี่ยงบค่อนข้างน้อยนะครับทำให้ตัวของดอนโอนิไทจินมุราแบล็กโอนิไทจินมุราซาเมะเนี่ยครับในเรื่องไม่ได้มีสูทที่เป็นสูทคนใส่จริงๆนะครับแต่ในเรื่องเนี่ยครับจะเป็น CG ทั้งหมดในการออกมานั่นเองแล้วผมซึ่งจะต่างกับตัวดอนโอนิไทจินปกติเพราะว่าดอนโอนิไทจินปกติเนี่ยจะเป็นชุดคนแสดงเนอะและบางร่างถึงจะเป็น CG ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นส่วนของตัว Black Onitaijin Murasame เนี่ยจะเป็นใช้เป็น CG ทั้งเรื่องนั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้ครับโอเคซึ่ง ถ้าเกิดให้พูดสรุปนะครับกล่องนี้เป็นกล่อง P-Bandai นะครับเพราะงั้นราคาเนี่ยไม่ธรรมดานะครับแพงกว่าตัวดอนออริจินปกติแน่นอนนะครับแต่เรื่องของความสวยงามเนี่ยครับก็บอกว่าเป็นตัวที่ราคาให้มาเยอะแพงขนาดไหน ตัวนี้ก็บอกว่าคุ้มกับราคาที่ผมได้มามากๆเลยนะครับรวมถึงมี part พิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ลูกเล่นต่างๆนะครับนอกจากตัวจอยกระโปรงหลังเนี่ยมันยังอยู่ถือว่าอยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรขาดไปไหนนะเพราะงั้นการประกอบร่างแปลงร่างเนี่ยถ้าเกิดเราจับมันให้มั่นคงเนอะแล้วก็สามารถทำได้แต่ผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำอย่างมากให้นำตัวนี้ไปประกอบร่างกับตัวของโทราโดราโอนิไทจินนะครับไม่งั้นเนี่ยมันอาจจะพังได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นร่างของโกดอนโอนิไทจินเนี่ยยังสามารถประกอบร่างได้นั่นเองนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าเกิดตัวนี้เนี่ยเราเอามานะครับแล้วมีฐานตั้งมีอะไรโชว์เนี่ยตัวนี้สามารถตั้งท่าโชว์ได้เยอะกว่าตัวโดนิไทจินปกติเนื่องจากว่าจะเห็นนะครับว่า part ตรงนี้เนี่ยสามารถขยับได้นะครับแต่ถ้าเกิดเป็นการยิงปกติแบบนี้เนี่ยมันก็จะดูไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเพราะสรุปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาในเรื่องของความสวยงามของมันแล้วก็เป็น Don Brothers นะครับผมชอบเรื่องนี้มากๆ แล้วก็การที่ได้เก็บหุ่นของประตูเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีมากเลยนะครับผมจะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ โอเค เพราะงั้นวิดีโอประจำวันนี้ครับก็จะมีเท่านี้นะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอถัดไปครับ บ๊ายบาย